สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผม เรามาส่องนะครับ มีดหมอหลวงพ่อรุ่งนะครับ วัดหนองสีนวล อำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์นะครับ มีดหมอหลวงพ่อรุ่งนะครับ วัดหนองสีนวลเนี่ยครับ อยู่ตาคีนครสวรรค์นะครับ เป็นวัดดั้งเดิมนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับกองบิน4มากที่สุดนะครับ อยู่ห่างจากกองบิน4เนี่ยไม่ถึง1กิโลเมตร โดยอยู่ทิศเหนือของกองบิน4นะครับ ซึ่งวัดนี้หลวงพ่อรุ่งเป็นผู้นำในการสร้างและเป็นเจ้าอาวาสรูปแรกนะครับ หลวงพ่อรุ่งนะครับ ประวัติท่านนะครับ เกิดเมื่อวันพุธที่ 15 นะครับ กันยายน พ.ศ. 2412 นะครับ ที่บ้านหัวหวาย อำเภอตาคี จังหวัดนครสวรรค์ โดยบิดาชื่อแป้น แป้นโตนะครับ มารดาชื่อพุ่มแป้นโตนะครับ อุปสมบทณ พัทธสีมาวัดพระปางเหลืองนะครับอำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์นะครับ โดยมีหลวงพ่อปั้นนะครับ วัดหัวถนนเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองเป็นกรรมวาจารย์นะครับ กรรมวาจาจารย์นะครับ หลวงพ่อเทศนะครับวัดสาทะเลเป็นอนุสาวนาจารย์นะครับ เมื่ออุปสมบทแล้วได้จำพรรษาอยู่วัดพระปางเหลืองนะครับ ได้ศึกษาธรรมวินัยที่วัดพระปางเหลืองนะครับ กับพระกรรมวาจาจารย์ทั้งสองนะครับ ตั้งคันธุระ และวิปัสสนานะครับ ปรากฏว่าท่านสามารถอย่างรู้ความเป็นไปของสัตว์ในคติภพต่างๆได้นะครับ เมื่อศึกษาจนเป็นที่พอใจในระดับหนึ่งแล้ว ท่านได้กลับมาจำพรรษาที่วัดบ้านเกิด คือวัดหัวหวาย และเมื่อวัดว่างเจ้าอาวาสนะครับ ท่านก็ได้รับเป็นเจ้าอาวาสวัดหัวหวาย ในขณะที่พรรษาได้ประมาณ5 พรรษานะครับ ต่อมาครับที่บ้านหัวหวายนะครับ มีความเดือดร้อนลำเค็ญนะครับ เกี่ยวกับเรื่องน้ำและสภาวะบีบคั้นนะครับ ด้านอื่นๆ ท่านสงสารญาติโยมจึงได้จาริก แสวงหาทำเลที่ตั้งหมู่บ้านใหม่นะครับ โดยท่านได้ใช้วิชาที่ศึกษาเล่าเรียนมานะครับ เสี่ยงทายหาทำเล ที่เหมาะสมประมาณ 4-5 ที่นะครับ จึงได้มาพบหนองน้ำที่มีนกเขาชุกชุมมาก และมีนกเขาตัวหนึ่งสีนวลสวยงามครับ เป็นจุดเด่นอยู่ด้วยนะครับ ท่านจึงตกลงใจยึดตามที่เหมาะสม กลับไปนำญาติโยมจากบ้านหัวหวายอพยพมาอยู่ครั้งแรกนะครับ 30 ครอบครัวครับ ต่อมาได้อพยพตามมาเป็นจำนวนมากนะครับ ท่านได้รื้อกุฏิและศาลาวัดหัวหวายมาสร้างที่วัดหนองสีนวล ด้วยนะครับ โดยได้จัดสร้างวัดหนองสีนวลเมื่อวันที่ 5 มีนาคมนะครับ 2444 นะครับ ตรงกับรัชสมัยของพระปิยมหาราชนะครับ หรือร.5 นะครับ ครั้นถึงพ.ศ. 2453 นะครับ ท่านได้พบแสงสอนและได้นำทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ คือร.6 นะครับ ด้วยตนเองนะครับ ซึ่งพระแสงสอนดังกล่าว จัดเป็นของสำคัญอีกอย่างหนึ่งในรัชสมัยของพระองค์ด้วยนะครับ ครับ เรามาส่องกันครับ คือด้ามนี้นี่ คือ เจ้าของเดิมนะครับเหมือน ท่านเสียแล้วลูกหลานเขา คือไม่รู้คุณค่าครับก็เลยแกะ แหนไป ขายนะครับก็เลยเป็นสภาพนี้นะครับ แต่อย่างว่านะครับ ของแท้ก็คือของแท้สภาพไหนก็คือของแท้นะครับ สภาพไหนก็คือของแท้นะครับ เรามาชมกันครับ นี่ครับใบ คือใบมีดนะครับ นี่ครับ ใบมีดยุค 2400 นะครับ นี่ครับ โทษทีนะครับพอดีวันนี้เปลี่ยน แป้นจับโทรศัพท์ใหม่มันเลยยังไม่ค่อย ส่องยังไม่ค่อยชัดนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ นี่ครับใบมีด24กว่านะครับ หลวงพ่อรุ่งท่านมรณภาพ248เท่าไหร่นี่ผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวผม ดูอีกทีแต่ประมาณนั้นแหละครับ นี่ครับลายตอก นี่ครับตอกใบมีด แล้วก็ความเก่านะครับของใบมีดนะครับ นี่ครับ ตอนนี้นะครับ หลวงพ่อรุ่งเนี่ย มีความเกี่ยวข้องนะครับท่านเป็นญาติกับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ หลวงพ่อเดิมเนี่ยมีอายุน้อยกว่าหลวงพ่อรุ่งนะครับ11 ปีนะครับโดยยามโยมบรรดาของท่านทั้งสองเป็นพี่น้องกันนะครับ หลวงพ่อรุ่งเป็นญาติผู้พี่ครับ และท่านทั้งสองได้ช่วยกันปฏิบัติศาสนกิจมาโดยตลอดนะครับเช่นการก่อสร้างอุโบสถวัดหนองสีนวลนะครับก็ปรากฏว่าหลวงพ่อโดมได้มีส่วนช่วยในการก่อสร้างนะครับจนสำเร็จลุล่วงด้วยดีนะครับ หลวงพ่อรุ่งนะครับได้พัฒนาวัดหนองสีนวลมาโดย ลำดับนะครับจนถึงวันพฤหัสบดีที่17พฤษภาคมนะครับ2489นะครับท่านได้มรณภาพนะครับผมสิริอายุได้77 ปีนะครับพรรษาก็54พรรษานะครับ เป็นเจ้าอาวาสวัดหนองสีนวลนี่คือ44 ปีนะครับ นี่ครับที่ว่าใบมีด ท่านเสียปี2489ครับ ใบมีดก็ประมาณนี้ คือ นี่ครับ เก่าถึงยุคครับ กล่าวกันว่านะครับ ท่านเป็นผู้ริเริ่มนะครับสร้างมีดหมอขึ้นมาก่อนนะครับเป็นลำดับแรกนะครับ หลวงพ่อเดิมเนี่ยท่านรู้ เข้าก็เลยมาเที่ยวที่วัดหนองสีนวลและมาศึกษาวิชาการทำมีดหมอนะครับจากหลวงพ่อรุ่งนะครับ จากนั้นก็นำกลับไปทำของท่านเองบ้างที่วัดนะครับและเริ่มโด่งดังมาเป็นลำดับ และหลวงพ่อเดิมมาเรียนวิชามีดหมอจากหลวงปู่แขกวัดเขาแก้วนะครับเพิ่มเติมในภายหลังนะครับ แต่มีดหมอหลวงพ่อรุ่งอ่ะ คือในประวัตินะครับท่านทำไม่น้อยและหายากกว่าหลวงพ่อเดิมนะครับแต่ ในราคาเล่นหาใน ตลาดอ่ะ ก็อย่างที่ทราบก็คือหลวงพ่อเดิม จะแพงกว่ามากครับ ก็อย่างว่าแหละชื่อเสียงและประสบการณ์ด้วยแหละครับหลวงพ่อเดิมก็คือมีของ หมุนเวียนในตลาดก็พอสมควรนะครับ แต่หลวงพ่อรุ่งก็คือ สร้างน้อยหายากคือข้อเสียของการที่ ของไม่มีหมุนเวียนในตลาดก็คือมันทำให้คนไม่ค่อยรู้จักครับมันก็มีข้อเสียอย่างนี้แหละ เป็นอย่างนี้ไป นี่ครับ มรณภาพ2489นะครับ นี่ครับความเก่า ของใบมีดครับ น่าเสียดายที่ เด็กๆไม่รู้คุณค่าแล้วก็เลยแกะ แหม เงิน พวกเงินพวกนาคเนี่ยครับ แกะเอาไปขาย ก็เลยเป็นโล้นๆอย่างนี้ นี่ครับก็เลยได้ เอาลวดมาพันไว้ แต่ก็ยังว่าละครับ สภาพไม่เต็มร้อย แต่ของพวกนี้ก็พุทธคุณท่านก็ ยังอยู่ครบครับ โอเคครับ คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วมาดูกันคลิปหน้า ผมจะพาไปสักไปส่อง พระของหลวงพ่ออะไรนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ